Good morning ค่ะอรุณสวัสดิ์ตอนเช้าเจ้าเจ้านะคะ ตอนนี้ก็เป็นวันที่สองของการอยู่ที่ผาฮินะคะ วันนี้เราเพิ่งทาน breakfast ตอนเช้าเสร็จนะแล้ววันนี้เดี๋ยวเราจะไปเดินทางนะคะ ไปชมดอกไม้เนาะแล้วก็ทำกิจกรรมอื่นๆนะคะ เดี๋ยวไปดูกันเลยว่าวันนี้เราจะทำอะไรอืมสดชื่นเหมือนเดิม
Shining little star, twinkle little star, just like a song across the universe. Ooh, when the blazing sun
โอ้โคตรเวอร์เลย
ทริปนี้เช้าวันที่เท่าไหร่ยี่สิบยี่สิบเนาะ
วันที่ยี่สิบค่ะ
อ่าเราก็จะเริ่มออก เดินทางจากที่พักเมื่อคืนดอยผาหมอก ภูหมอกรีสอร์ท ทั้งวันวันนี้ทริปทั้งวันจนถึงเย็น
โอ้ยเย้
บริเวณนี้นะคะก็คือจุดเอ่อ พระธาตุดอยตุงนะคะ พระธาตุดอยตุง